สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เข้าครัวเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาทำไก่ผัดซอสค่ะ มาดูค่ะเพื่อนๆ แล้วเรามาคลุกส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ น้ำปลาลงนิดหน่อยจ้า ซอสแม็กกี้นะคะ ซีอิ๊วขาว อันนี้ส่วนประกอบของเขานะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสภูเขาทอง ซอสหอยนางรมค่ะเพื่อนๆ ใส่เยอะหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกให้เข้ากันค่ะ เมนูนี้นะคะ ทานกับพริกน้ำปลาอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ซอสหอยนางรมน้อยไปนะคะ เราก็เพิ่มไปนิดนึง อันนี้เราทำทานประจำเราจะกะได้นะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะ พริกน้ำปลาเราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะลงไป เสร็จแล้วเราจะนำลงไปผัดค่ะเพื่อนๆ อันนี้ที่เราเตรียมไว้นะคะ มีกระเทียมนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ เดี๋ยวเราเทน้ำมันลงเลยนะคะ เสร็จแล้วนำรากผักชีกับกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไปค่ะเพื่อนๆ แล้วผัดให้ความหอมออกมานะคะ เสร็จแล้วนำไก่ลงไปค่ะ สีสันถ้ามันจืดนะคะ เราก็เติมซีอิ๊วดำลงไปหน่อยค่ะ เสร็จแล้วน้ำตาลลงไปนะคะ ชิมดูค่ะว่ารสชาติได้หรือยัง รสชาติพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้นหอมลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปตักใส่จานกันจ้ะ แล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ บังหน้ากล้องใช่ไหมคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เมนูรสเด็ดของเรานะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย เสร็จแล้วเราก็โรยหน้าด้วยผักชีค่ะ แค่นี้ก็น่าทานแล้วค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยจ้า เมนูสุดพิเศษนะคะ ทานกับพริกน้ำปลาแซ่บอีหลีเด้อ เมนูอาหารของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Family Lifestyle ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ